สวัสดีครับ ตามที่ตกลงกันไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะกลับมาพูดคุยกัน แล้วก็ดูการสาธิตในส่วนของการใช้งานของ E110 ใน E Series กันนะครับ ว่าการใช้งานนั้นฟังก์ชันหลักๆ ใช้งานยังไง แล้วทำการกันยังไง เดี๋ยวเราจะ ติดตามชมกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ไปชมกันครับ ครับ ตอนนี้ E110 อยู่ในมือของเราแล้วนะครับ เรากำลังทำการ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา เปิดสิครับ โอเค เปิดแล้วครับ นานแล้วครับ หน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแบบมินิมอลนะครับ คือเรียบง่าย แล้วก็มีฟังก์ชันหลักๆนะครับ คือแถบสีขาวๆให้เรากดนะครับ เราจะกดไปที่คำสั่ง Cable Wrap ครับ กดไปแล้วครับ ตอนนี้มันจะถามว่าสายเราจะ mark นี่คือกี่มิลนะครับ เราก็ปรับมาเป็นประมาณ 8 มิล ก็คือพวกประมาณ Cat 6นะครับ บวกแจ็คเก็ตเข้าไปสังเกตตรงนี้ว่ามันเป็น Cable Wrap แล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องพิมพ์ข้อความเข้าไป เราพิมพ์เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ brother นะครับผม brother นะครับผม ชื่อบริษัทเราเองนะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บกดพิมพ์ พิมพ์แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าตาของ Cable Wrap นะครับ เมื่อพิมพ์จาก E110 หน้าตาแบบนี้ มัวนะครับ มัวครับ ชัดสักหน่อย ชัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเป็น Cable Flag ดูนะครับผม เป็นแบบพันธง อันนี้เขาเรียกว่าพันธงนะครับผม มันจะถามก่อนเลยว่าจะต้องให้ธงเนี่ยยาวเท่าไหร่ default เป็นอัตโนมัติครับ เราพิมพ์ไป พิมพ์เข้าไปครับ ตอนนี้เป็น 10 อยู่ ใส่เข้าไปครับ อยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป 30 นั่นแหละครับ ถูกต้องแล้วครับผม กดโอเค เรียบร้อย เราก็จะได้พันธง ข้อความเดิมเลยนะแหมสังเกตไหมว่ามันจะเปลี่ยนสัญลักษณ์ละเป็นพันธง เรากดครับ จะออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ครับผม โอเค ก็คือเป็น 2 ด้านนะครับ แล้วก็มีเส้นไข่ปลาตรงกลาง เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ไกด์สายตาเวลา mark สายครับ มันจะได้พันตรงกลาง ถูกต้องนะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด จะทำอะไรอีก เราจะทำในส่วนของตัวการ run number นะครับ อ้าว ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่ครับ เพราะว่ามันยังไม่มี number ครับผม ยังไม่มี number ครับ ใส่ตัวเลขก่อน ใส่ตัวเลขก่อน กด run number ใช้ไม่ได้ครับ ทำไมแล้วครับเนี่ย วิธีการสังเกตครับง่ายๆครับ ต้องเลื่อนตัว cursor ไปไว้ที่ข้างใต้เลขก่อนนะครับ ต้องไว้ข้างใต้เลขนะครับไม่งั้นมันกดใช้ไม่ได้นะครับ เราก็กดอีกทีเห็นนะ มาแล้ว เรียบร้อย เย้ ดีใจจังเลยนะครับผม กดไปเลยครับ อยากได้ให้มัน run ไปถึงเลขอะไรครับ เมื่อกี้เลข1อยากให้ไปถึง run เลขอะไร เราก็กดเข้าไปนะครับผม อย่างตอนนี้เราจะ run เข้าไปถึงสักเลข 5 นะครับผม กดโอเค มันไม่รีรอเลยครับ มันปริ้นออกมาให้เลยนะครับผม ทีละ1 2 3 4 5 ตามลำดับนะครับ สังเกตนะครับว่าไม่เว้นที่ให้ตัดเลยนะครับ ไม่ปล่อยให้ตัดเลยนะครับ ปริ้นให้จบนะครับ ปริ้นจนจบ ปริ้นไปจนจบนะครับ จนถึง 5 แล้วมันถึงจะหยุดให้เราตัดนะครับผม อย่างนี้ถึงจะหยุดให้ตัด นี่ดูผลงานกันสักนิดหนึ่ง 5 4 3 2 1 นี่แบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ทำไงครับ กรรไกรครับผมเอากรรไกรมาตัดด้วยนะครับ ถึงจะเป็นอันสำเร็จเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการธรรมดาแบบว่าหลายสายสำเนานิดนึงหาปุ่มสำเนาไม่เจอนะครับกดปุ๊บปริ้นปั๊บอย่างเดียวเลยให้กด shift ค้างครับ shift ค้างแล้วก็กดปุ่มปริ้นมันจะขึ้นคำสำเนามาให้นะครับว่าจะพิมพ์กี่ก๊อปปี้ เอา2พอครับเปลือง แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหม2ก๊อปปี้ เป็น2ก๊อปปี้นะครับผม เป็นอันเรียบร้อยนี่ E110 ใช้งานง่ายใช้แค่นี้เองโอเคครับก็น่าจะได้รับชมกันไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน E110 เป็นไงครับใช้ไม่ยากเลยนะครับง่ายๆเลยกดไม่กี่ปุ่มใช้งานได้เลยนะครับมันไม่ค่อยถามอะไรเราเยอะครับกดปุ๊บมันออกปั๊บกดปุ๊บออกปั๊บไม่ค่อยให้เวลาตัดสินใจเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้งานง่ายอย่างที่บอกครับเครื่องเล็กน้ำหนักเบาราคาย่อมเยา E110 ครับขอบคุณครับ